จ้า
ไหนมึงไหนมึงจะเล่นพี่กูเหรอ
พี่ไหน
อาคุณอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่ได้หรอ
เธอมึงจะเล่นเขาอ่ะนี่มึงก็กล่าวนมปาดหน้าเขาอีกแล้วเหรอ
อยากทานเฉยๆไม่ได้หรอ
เฮ้ยเขาเป็นคนดีนะเว้ยแป้ง
เอาแล้วกูไม่ใช่คนดีหรอ
ถูก
ไอ้ที่ฟังเจ๊แล้วเนี่ยคิดรักของเจ๊
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ถ้าผมไม่ได้ชนแต่
ถ้ามึงไม่ได้ชนแต่คำแรกอ่ะมึงไม่ควรพูดคำนั้นถูกไหม
สิริเล่านิทานให้ฟังหน่อย
นิทานกระต่ายกับเต่าพอได้มะ
ได้
เรื่องมีอยู่ว่า มีกระต่ายกับเต่าสองตัว มันเคยเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่ง
พี่มารีสวัสดีอีกรอบครับ
มันคิดได้ว่าเป็นเพื่อนกันแล้ว ก็ต้องทดสอบอะไรสักหน่อย กระต่ายก็เลยเอ่ยมาว่า เฮ้ย เจ้าเต่า เรามาแข่งวิ่งกันไหมใครถึงเส้นชัยก่อนชนะ
โอเค ตามชนะ
ก็ตามนั้นเต่าชนะ
ใครเรียกอ่ะ แป้งชมมาเจอหน้าแลนเขียวหน่อยคือใครอ่ะ
บิลลี่เหรอ
ใครพิมพ์อ่ะ
กู
อู้ใจเย็นสิจังไง
โอ้ย
เอ๊ะนี่ไงเนี่ย
เสียงมึงเนี่ยแป้นแรงเหมือนเดิมเลยนะ
ถ้าเนี่ย
ไหนมึงไหนมึงจะเล่นพี่กูเหรอ
พี่ไหน
อาคุณอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่ได้หรอ
เธอมึงจะเล่นเขาอ่ะนี่มึงก็กล่าวนมปาดหน้าเขาอีกแล้วเหรอ
อยากทานเฉยๆไม่ได้หรอ
เฮ้ยเขาเป็นคนดีนะเว้ยแป้ง
เอาแล้วกูไม่ใช่คนดีหรอ
ถูก
พี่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 สกอตอยู่ปะ
ไม่มีโลนี้ไม่มีผัว หรือมึงอยากเป็นผัวกู
โทษทีกูจำผิด
ทานได้ปะ
ก๊อตมาเคลียร์อีแป้งดิ
ว้าย
อีแป้งมันจะเล่นอาคุณอ่ะ
ทำไมไม่ได้หรอ
อะไรนะ
อยากได้น้องอะไรอักอักคูอักคูอะ
พี่โค้ดขอตังค์
เสียงใครวะเสียงใครวะเสียงเจ๊แป้งชม
มันชื่อว่าแป้งชม
ทำไมอ่ะ
มันจะแต่มันจะเอานมปาดหน้าคุณ
เคยเจอกันแล้วเคยเจอกันแล้ว
มันล้อเสียงลูกชายกูได้ไงเนี่ยฮะ
เอาเรื่องเอาเรื่องนี้
ลูกชายมึงแนะนำหน่อยสิว่าเออ doowhite มีผู้ชายคนไหนโสดบ้าง
ครับผม
เฮียคุณครับสดสดๆเลย
ไหนสดๆอยู่ไหนล่ะ
ไอ้ที่ฟังเจ๊แล้วเนี่ยคิดรักของเจ๊
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ถ้าผมไม่ได้ชนแต่
ถ้ามึงไม่ได้ชนแต่คำแรกอ่ะมึงไม่ควรพูดคำนั้นถูกไหม
ครับ
ว่าอะไรอ่ะ
จนพี่ผม
เวลาผมขับรถชนใครอ่ะคำแรกที่ผมพูดผมยังพูดขอโทษเลยนะ
ให้เป็นน้องกูกูก็ไม่ช่วยนะ กูบอกก่อน
ทำไมเวลามึงขับรถชนคนอื่นมึงพูดอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
อะไร
ไม่เออไม่ใช่ครับพี่มันไม่ใช่งานครับ
อ่ะ
คือผมตอนแรกผมตกใจว่ามันชนหรออะไรเงี้ยครับ แล้วแล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับพี่
ไม่ก๊อตมันถาม เวลาเองชนน่ะเองพูดอย่างนั้นคนทุกคนเลยไหม
ไม่ไม่ครับ
แล้วเวลามึงชนคนอื่นมึงพูดว่าอะไร
ไม่ผมเอ่อถ้าถ้าชนอ่ะถ้าชนแบบถ้าชนนะผมก็ขอโทษครับ
แล้วทำไมกูล้มมึงไม่พูดขอโทษตอนแรกอ่ะ
เอ่อ
มึงถามว่าชนหล่อทำไมอ่ะแล้วคำว่าชนหล่อของมึงอ่ะมันเป็นคำพูดที่แบบ ชนหรอคือชนหล่ออ่ะมึงเข้าใจไหม
ครับ
เหมือนมึงกวนตีนกูอ่ะถ้ากูเป็นคนอื่นมึงไม่แบบว่าขับเลยไปเลยเหรอ
ไม่ครับพี่
ตึงอะตึงได้แต่เวลากูตึงกลับอ่ะมึงจะยังไง
ผมไม่ได้ตึงครับพี่
เสียงมึงตึงนี่ตอนแรกอ่ะทำไมตอนนี้เสียงมึงไม่ตึงอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ตึงตอนแรกผมก็ไม่ได้ตึงครับพี่
แต่มึงกวนตีนนะคำพูดมึงอ่ะ
ควายตันแล้ว
ขอโทษครับ
กูไม่เคยรับขอคำขอโทษนะเว้ยมึงจำไว้ไอ้มังกร
พี่
มึงไม่ช่วยถูกไหม
ไม่ช่วยครับผิดคือผิดครับ
มึงเอาน้องมึงไปทิ้งน้ำดิ
ได้ครับ มาเดี๋ยวผมไป
กำลังดีผู้ชายเลย
ไม่ขอเยอะ
อืมขอขอยี่ด้วยสิอ่ะขอคนนี้ด้วย
ไปทำอะไรเอ็ม
นะขอตังค์ไปโรงเรียนหน่อยครับ
ขออะไรนะ
มึงทำเสียงปกติสิ
เอาไว้ไปโรงเรียนอ่ะ
จะอาจารย์ไป
พี่การก็แล้วยังบุรี
เออบูลลี่เสียงลูกกูทำไมเนี่ย
อ้าว
รับผิดชอบเลยรับผิดชอบเลย
จะฟ้องคุยรู้
คนเราคนไหนอ่ะ
แต่มีแก๊งอ่ะ แสงเยอะ พี่พูดให้
มึงบูลลี่เสียงลูกกูอะนิสัย
ก็น้องเสียงน่ารักอ่ะ
แล้วมึงคิดว่าเรื่องนี้จะจบยังไง
มึงทำไม่น่ารักไง
อยู่นะมาหาลุงหน่อย แก๊งแก๊งนั้นอะชื่ออะไรวะแก๊งพี่พาโบอะเออแก๊งพี่พาโบอะ
เขาก็ปกตินะ
เขาไม่มีไม่ได้มีแบบทำตัวติดทรงติดแสงหรอ
ไม่มีนะไม่มี
เอ็งปิดรถก่อน
ได้ข่าวว่าแบบว่าเข้ามาเข้าไปมีแก๊งแล้วก็ติดแสงเลยนะ
โอเคโอเค
ใครพูดอะไม่ติดนะเห็นก็อยู่แต่เหมืองอยู่แต่เหล็ก ตกปลาเทรนนิ่งแค่นี้เลยที่เห็นกับจุกปูน
แล้วเขาเคยมีปัญหาคนในแก๊งไหม
ไม่มีเลย
มึงเล่ามึงเล่าเหตุการณ์ให้หลานๆฟังก่อนก็ได้นะ
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้คือพี่ออกมาจากโรงพยาบาลใช่ไหมพี่ขับมอเตอร์ไซค์มา แล้วมันชนพี่ แล้วมันก็พูดมาก่อนเลยว่า ชนเหรอพี่เลยอยากรู้ว่า มันมีพฤติกรรมยังไงเวลาอยู่กับเราอ่ะ
อ่าจริงอ่ะที่มาถามมาเพราะเนี่ย
ไม่ชอบเจาะลิ้นหนู
เจาะลิ้นหนูเลยเหรอมันเจาะลิ้นเหรอ
ไอ้จอน
เดี๋ยวแม่งซะหน่อย
อ๋อหยอกเล่น
เด็กมันผิดก็ต้องสอนถูกป่ะมัง
ถูก
ครับพี่
ก็ให้มังเป็นคนสอน
ได้กูไม่ติด
พี่สอนน้อง
แต่กูบอกไว้ก่อนถ้าเดินมาคุยกับกูคำเดียวกูแทงเลยนะ
มึงว่าไง มึงโอเคไหมมัง
ครับ ให้พี่
ถ้ามันเรียกชื่อกูคือมันสลบพูดแค่นั้นแหละ อย่าให้มันเหยียบกระดาษเขียว
สิ่งที่กูสงสัยอย่างหนึ่งคือ อีนี่ยืนบังทำอะไรเนี่ย
ใส่
แป้งชมเนี่ย
ทำไม
ความบุหรี่ก็เข้าตา
อยากสืบเฉยๆน่ะ
ดูดทั้งวันเป็นมะเร็งแล้วมั้ง
ไอ้ที่กูแสบตาเรื่องกูยืนแสบตาที่หายเลยเมื่อกี้
แล้วสรุปอาคงอยู่ไหนอาคงไหน
บ้ากามจริงก็วะนะ
แต่ที่โรงพยาบาลเห็นสิงโตมันคุยกับไอ้นี่เหรอพี่พาโบ
แต่เออพี่พาโบอยู่นะ กูอยากรู้เหมือนกันว่าว่าในมุมพี่พาโบเนี่ย
อืม
ใครมีเบอร์แกบ้างวะ
เราคุยดิ เอาเจ็ดหมื่น
พี่ยังตัวบิดเลยอ่ะ เจ๊โผค่ะ
ฮะไม่ได้ใส่ที่เห็นดำๆอ่ะ
โห โห
เติมตังค์เท่าไหร่อะเนี่ย
พลาดไปเดินพี่ก๊อตไม้เต็มเต็ม
นี่ไงมาแล้ว
เท่าไหร่อะเนี่ย
โอ้โห
สเต็ปเสีย
สวัสดีครับพี่พาโบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พาโบ
ครับผม
ก็คุยกับพี่เขาอะไร
เอ่อคืองี้ครับพี่พาโบไอสิงโตนี่คือเคยอยู่กับพี่พาโบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือมันมีเรื่องอย่างนี้ครับคือผมขับรถมาจากโรงพยาบาลใช่ไหมแล้วเขาขับรถมาชน
ครับ
เรื่องมันต้นเรื่องมันคือตรงนี้ต้นเรื่องมันคือตรงที่คำพูดเขาอะมันค่อนข้างที่จะแบบ ผมไม่โอเคอะเขาบอกว่าคือชนผมใช่ไหมแล้วเขาก็พูดว่าชนเหรอ ประมาณนี้แล้วผมก็เลยถามว่าไม่ชนมั้ง คือพอมันรู้ว่าผมเป็นใครมันก็เลยแบบพูดอีกอย่างหนึ่งใช่เพราะตอนแรกเสียงมันตึงมาผมก็เลยแบบงงว่าเอ้าแล้วคือชนกันจะไม่ขอโทษกันหรือจะไม่ถามกันหรออะไรเงี้ยที่ รบกวนพี่พาโบมาเนี่ยผมอยากรู้ว่าน้องเนี่ยมันมันเวลาอยู่กับพี่เนี่ยหรืออยู่กับแก๊งอ่าแก๊งที่พี่เคยสร้างเนี่ยน้องมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ผมขอพูดก่อนนะคือที่น้องมาเล่าให้ฟังอะแต่ผมไม่ได้เข้าข้างน้องนะแต่น้องมาเล่าให้ฟังว่า อ่าที่มันพูดไปอย่างนั้นว่าชนเหรอเนี่ยเพราะว่าภาพมันแหลกมันก็เลยถามไปอย่างนั้น ที่มันมาเล่าให้ผมฟังนะ
อ่าอันนี้ผมเข้าใจครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย คือต้องบอกอย่างนี้ครับพี่พาโบภาพมันแหลกหรือภาพตรงไม่ตรงเนี่ยคือเขาขับมาแล้วเขาชนผมเนี่ยคือผมอยู่ข้างหน้าเขาคือมันมันไม่มีรถ
บอกพี่พาด้วยว่ามึงขับมอเตอร์ไซค์
ใช่ผมขับมอเตอร์ไซค์แล้วมันมันมันชัดเจนนะครับว่าล้ม แต่คำแรกที่เขาพูดออกมามันเป็นคำพูดที่แบบผมไม่โอเคครับ ใช่ใช่อันนี้ผมเลย รบกวนพี่โบมาผมอยากรู้นิสัยน้องมันครับว่ามันเป็นคนยังไงเพราะที่ผมได้ยินมาเนี่ย น้องมันค่อนข้างติดแสงอยู่นะ
คือผมไม่รู้นะแต่แต่ก็อาจจะมีอารมณ์ร้อนมากด้วยความที่ คอมันดังอ่ะ มันชอบพูดดังๆแต่ก็ ถ้าอยากให้จบต้องยังไงดีคะเนี่ยไม่อยากให้มีปัญหากันเลย แต่ถ้าน้องมันผิดก็ก็ว่าไปตามผิดได้ครับ ผมไม่เข้าข้างคนผิดอยู่ละ
ครับพี่
แต่ถ้าคุยกันสบายๆได้ดี ๆ ได้ก็ ก็ก็ยินดีครับ แต่ก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนครับ
ก็ผมบอกพี่พะโบตรงนี้ก่อนเลยว่าผมไม่ได้อยากมีปัญหากับอ่าทุกคนหรือว่าอะไร ผมอยากให้ให้มังกรเนี่ย สอนน้องมัน
ได้ครับได้ครับเคารพการตัดสินใจทุกคนครับ
เรื่องนี้บอกก่อนว่าไม่จะไม่จะไม่ลามไปถึงคนอื่นหรือทำให้ใครเดือดร้อนแน่นอนครับ
อืมขอบคุณมากครับ นั่นแหละฮะก็ ถ้าผมจะพอจะพูดได้ก็ อยากแค่ว่า อยากให้มันเดือดกันมากเลย
ผมจะมาขอโทษนะครับ
เตอร์
เตอร์ไม่ต้อง
ให้มังเป็นคนสอนดีกว่าครับพี่พา
ได้ครับ
รับรองว่าเรื่องนี้จะ
พี่ชายแท้ๆสอนน้องมันจะดีที่สุด
เรื่องนี้จะไม่มีปัญหาไปถึงพี่แน่นอนครับ อันนี้ผมรับรอง ผมอยากให้มังกรมันได้สองน็อตสองน็อตมัน
เพราะเพราะมังกรเป็นคนบอกเองว่ามังกรสอนน้องไม่ดี
ไว้ผมจะอบรมมันเพิ่มด้วยนะฮะ
ครับพี่ ขอบคุณขอบคุณมากครับที่รบกวนเวลาพี่วาย
เรื่องนี้จบไปแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
ผมผมมีเรื่องปรึกษาครับ
ครับ
ครับพี่
ผมมีรถตำรวจขายแสนสองนะฮะ
อันนี้คือคือมีมีมีกุญแจเลยเหรอครับ
มีกุญแจเรียบร้อยครับ ขับเล่นได้เลยครับแสนสอง
เดี๋ยวผมนี่ครับพี่โบผมติดต่อตำรวจเขาอยากได้
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน ถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรขอบคุณมากนะครับ ไปก่อนนะครับ
ครับพี่พาขอบคุณขอบคุณมากครับขอโทษ
เดี๋ยวนี้พี่ฮิตแทงรถ
ยินดีครับยินดี
ขโมยรถตำรวจนะคะเนี่ย